Play Cineplex รายการที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ มาให้คุณได้ชมกันถึงบ้าน โดยผู้กำกับจาก GTH ตลอดเดือนสิงหาคมทุกวันเสาร์พบกับหมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับจากซักซีดห่วยขั้นเทพ จะมาแนะนำภาพยนตร์ดราม่ารับเดือนสิงหาคม วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 11 นาฬิกา พบกับเด็กหอ และ 19 นาฬิกาพบกับ The Battle in Seattle ปิดเมืองเดือดระอุ และทุกวันอาทิตย์พบกับบอลวิทยาทองอยู่ยง ผู้กำกับหนังแนว comedy มากมายของ GTH จะมาต้อนรับเดือนสิงหาคมกับหนังตลกที่คุณจะฮาน้ำตาเล็ด วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 11 นาฬิกาพบกับโตแล้วต้องโต และ 19 นาฬิกาพบกับบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ รับชมภาพยนตร์คุณภาพจากทาง Play GTH on Air ได้แล้วผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play GTH on Air ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH